คำว่าโกงหรือคอร์รัปชันคือเขาเบียดบัง เอาสิ่งที่ไม่ใช่ของเขาเอาไป
แต่วันนี้ทุกคนรู้ว่าโกงปัญหาเหมือนกันรู้ว่าโกง พูดเต็มหมดเลยแต่แก้ปัญหาไม่ได้
บางคนเนี่ย อาจจะได้รับการบ่มเพาะนิสัยที่ไม่ดีตั้งแต่เด็กมาแล้วก็มี ซึ่งการกระทำอะไรที่ทำบ่อยๆทำจนเป็นนิสัยมันจะกลายเป็นสันดาน
การโกงเหมือนกับออกซิเจนไปแล้ว
น่าจะเป็นเจ้านายเราเขาขออะไรก็น่าจะให้เขาเพื่อเราจะได้สะดวก ร่วมมือกับ เจ้าหน้าที่รัฐเหมือนกับร่วมกันคอร์รัปชัน
แต่การที่สังคมยอมรับว่าถ้าหมู่บ้านฉันได้งบประมาณมามาก บางจังหวัดจึงมีถนนได้หมด แต่บางจังหวัดจะไม่มีอะไรเลย ซึ่งคุณอย่าคิดว่าเป็นเรื่องชาญฉลาด เป็นเรื่องที่โกงคนอื่นมา
ใครก็ตามที่มาเอาสมบัติของประเทศเราก็เหมือนเอาของเราไปด้วย
เราจะต้องทำให้คนของเราฉลาดขึ้น
หน้าที่เราคือควรควรจะลุกขึ้นมาเหมือนเหมือนกับหมาเฝ้าบ้าน